สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 17 ใหม่ล่าสุด ตอนนี้เราไม่สามารถใช้วิธีเคลียร์แรมแบบเดิมที่เคยทำได้ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ผ่านการทำงานของ iOS เองแล้วนะครับ วิธีเหล่านั้นใช้ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ถ้าจะเคลียร์แรมต้องทำผ่านแอป Device Monitor ซึ่งตอนนี้อัปเดตให้รองรับ iOS 17 แล้ว ตัวแอปก็มีขนาดเล็กมากครับ แค่ สามสิบห้าจุดเก้า เมกะไบต์เท่านั้น ใช้หน่วยความจำในเครื่องนิดเดียวไม่เปลืองเมมเลยครับ สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้ฟรีจาก App Store น่าใช้และต้องมีไว้คู่เครื่อง ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมา วิธีเคลียร์แรมก็ง่ายมากครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อ RAM ซึ่งจะแสดงข้อมูลแรมในเครื่อง ทั้งพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ที่ใช้งานเป็นต้น พร้อมกราฟ และตัวเลขพื้นที่ว่าง ในการเคลียร์แรมให้เพื่อนๆแตะ Detail Chart กราฟรายละเอียดจะแสดงขึ้นมา ในหน้าจอนี้จะมีปุ่มสำหรับการเคลียร์ สอง ปุ่ม ปุ่มด้านล่าง Dev Clean RAM Memory เวอร์ชันฟรีจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ต้องเสียเงินซื้อเวอร์ชันโปร สำหรับเวอร์ชันฟรีเราสามารถเคลียร์ได้ง่ายๆเลยครับ ด้วยการแตะปุ่ม Clear RAM Memory เพื่อเคลียร์แรมได้ทันที ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับ รอให้ตัวแอปทำการเคลียร์แรมต่างๆในเครื่องให้กับเราโดยอัตโนมัติ โดยขั้นตอนและระยะเวลาที่ใช้ในการเคลียร์แรมจะแตกต่างกันไปตามรุ่นของเครื่อง รวมถึงพื้นที่มากน้อยแค่ไหนที่ต้องทำการเคลียร์ และความเร็วในการทำงานของ iPhone และ iPad แต่ละรุ่นด้วยครับ เมื่อขั้นตอนการเคลียร์แรมเสร็จเรียบร้อย ข้อความ Free Memory จะแสดงขึ้นมาให้ทราบ พร้อมบอกว่าเราได้พื้นที่ว่างในหน่วยความจำกลับคืนมาเท่าไหร่ด้วยครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งพื้นที่หน่วยความจำที่ได้กลับคืนมานี้ แต่ละเครื่องจะแตกต่างกันไป ขึ้นกับว่าเราเปิดใช้งานแอปอะไรบ้าง แต่ละแอปจองพื้นที่หน่วยความจำไปใช้มากน้อยแค่ไหน เครื่องแต่ละรุ่น iOS แต่ละเวอร์ชันก็มีการบริหารการจัดการหน่วยความจำที่แตกต่างกันไปด้วยครับ การเคลียร์แรมนี้ทำได้เรื่อยๆ ไม่มีผลเสียอะไรนะครับ แต่อย่าลืมว่าเวลาที่เราเคลียร์แรมไปแล้ว เมื่อมีการใช้งานเครื่องต่อเนื่อง พื้นที่ว่างก็จะถูกใช้งานไปอีก เพราะแอปต่างๆที่เราใช้ก็จะใช้ทรัพยากรของเครื่องอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ แต่การเคลียร์แรมก็ทำให้เราได้พื้นที่ว่างที่ถูกแอปต่างๆเอาไปใช้ แต่ใช้เสร็จแล้วไม่ได้คืนให้กับระบบ การเคลียร์จะได้พื้นที่เหล่านั้นกลับคืนมาครับ เมื่อได้กลับคืนมาแอปต่างๆที่จะใช้ก็มีพื้นที่ว่างสามารถนำไปใช้ได้นั่นเองครับ ทำให้เครื่องทำงานได้เร็วขึ้น ลื่นขึ้น การเคลียร์แรมก่อนการเล่นเกมก็ช่วยให้แอปเกมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยครับ แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ห้ามพลาด ไปโหลดกันให้ไว ซึ่งผมว่าเวอร์ชันฟรีก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ไม่ต้องซื้อเวอร์ชันโปรก็ได้ครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เราก็สามารถเคลียร์แรมบน iOS 17 หรือ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ